สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มหัวใจใน TikTok กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม social นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เว็บไซต์นะคะ ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์นะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และมีแอดมินคอยบริการด้วยนะคะ มีเป็นเว็บไซต์ที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมติ๊กตรงนี้กันด้วยนะคะ กดสมัครไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้วนะคะ สามารถกดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ตัวหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ ที่กล่าวไปข้างต้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ บริการตัวนี้ก็มีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok นะคะ เป็นเพิ่มหัวใจ บริการตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกเช่นกันนะคะ ขอเลือกเป็นอันแรกนี้แล้วกันนะคะ แบบอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ ก็คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ จำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ นะคะ ใส่ไป หนึ่งร้อย นะคะ ในราคา หนึ่ง บาทเองนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ยอดเก่าอยู่ เก้าสิบห้า นะคะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อนะคะ คือออเดอร์ของเพื่อนที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะ ก็รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีอยู่ สาม ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกนสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ TrueMoney Wallet Crypto นะคะ สามารถจะสั่งจ่ายเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มเลยก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยค่ะ และสามารถสั่งคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เลยนะคะ แนะนำเพื่อนนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้เอาไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ติดต่อแอดมินนะคะ ติดต่อแอดมินตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นสามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตัวกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็กลับไปดูที่หน้า TikTok กันนะคะ ว่ายอด หัวใจขึ้นหรือยังนะคะ ก็ค่อยๆขึ้นกันมาแล้วนะคะ ยอดหัวใจก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตนการเพิ่มความปังของช่องนะคะ ลองให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมขอบคุณนะคะ